อันหนึ่งปลากินอันหนึ่งปลากินอันหนึ่งเร็ววิ่งเร็ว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 
โอเคครับสวัสดีครับพี่น้อง
อ๋ออุ้ยเหี้ย
แต่เนี้ย
เกือบหลุดใส่หัวไม่คนเลยดิ
นี่ครับหมายของเราก็โคตรรกเลยนะฮะตอนนี้
มัดกับต้นไม้นี่
นี่
ยอมงง
ถางจะเสร็จอยู่แล้วนะครับถางทั้งข้างล่างทั้งข้างบนเลยครับ นี่เราก็ลงเบ็ดกันแล้วนะครับ ลงเบ็ดแล้วฮะวันนี้เอาเบ็ดมากันคนละ2คันนะครับ พี่2คันผม2คันนะครับผม ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้มาเช็คหมายนะครับมาลองครั้งแรกมาตกครั้งแรกนะครับไม่แน่ใจว่าปลามันเข้าหรือเปล่านะครับ นี่ของน้าฟิล์มแล้วนะครับอ้าวแล้วอะไรมันตึงตึงดึงดึงดิ้งกิ้งกิ้งเงี้ยเหมือนกัน ปลาหลอกนะครับเจอปลาหลอกไป <laughs> ดึงกิ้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 งครับแต่ไม่อยู่นะครับวัดไม่ทัน นี่ครับน้าฟิล์มมาแล้วครับพี่น้อง คือตัวสวยอยู่ไง ทำไมมันปั๊มไม่มาตัวสวยอยู่ไง นะตัวแรกของคลิปนี้เลยนะครับ มาแล้วโชว์ดิน้าฟิล์ม
ครับผมปรากฏตัวแรกของทริปนี้ครับผม
ไซส์2 นิ้วเลย2 นิ้วสวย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  อัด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 
เดี๋ยวตามชมตัวต่อไปครับผม มือเหม็นมือเหม็นสายเหม็น
หมาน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  โอเคครับผิดคิวครับ นี่ฮะ ไม่รู้ผิดคิวมายังไงครับดูตัว เท่าปลายนิ้วก้อยอ่ะ กินได้ยังไงกันนะ ไม่อยู่
อยู่ไหม อยู่ครับนะ
ไม่อยู่
โอ้โหเสียดายเสียดายอันนี้กินครับนะคันนี้กินละ หลุดคว้าคันนี้เอา
เฮ้ยทำไมมันดึงแรงมากเลยนะเว้ยเมื่อกี้
แรงแรง ตัวใหญ่ นี่ครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับนะ
เฮ้ยติดต่อ
ฮะ โห
ขาดเลย
โอ้แรง
โอ้โห ดูมันดิ ดูมันดิ อยู่แล้วป่ะหรอ
ลองเองดูลองดูดิ โอ้คันบนสองคันเลยเว้ย โอ้นี่แน่โดนแล้วครับโดนแล้วครับตนะ เต็มเต็มในช็อตนี้
สวยงาม
เห็นไหม
น่าจะอยู่เออใช่ใช่
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ
โอ้แล้วครับ กดครับพี่น้อง
เต็ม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  โดดอยู่หลายที ตอนแรกนี่คันแทบตกน้ำนะครับ
ครับ
กดเหลืองครับผมกดเหลืองบึงบรเพชรครับผม
แกงต้ม <laughs> อยู่อ่ะ
สายเหม็นครับ
เข้าป่าแล้ว
ตัวใหญ่โอ้ หลุดไปแล้วนะนะโอ้โหคันนี้โดนแน่ครับโดนแน่ครับ
โอ้
โดนแล้วครับ นะโดนแล้วครับผม ตัวที่3ของทริปนี้ครับผม
ได้เข้าตรงนี้ตลอดเลยมันคืออะไรวะตรงเนี้ย
ใหญ่ครับใหญ่ครับ หาใหญ่
กดสวยครับ
ไข่เต็มท้อง
สวยครับตัวนี้
หายมั้งนะ
นี่ครับโอ้โห
จับชู
ตัวสวยเลยครับ
พาอะไรปกก็สวยครับ กดเหลือง
กดเหลืองกดเหลืองดูไข่เต็มท้อง ไข่
โอ้โหอ้วนมากตัวนี้
อ้วนตับเลย
นะฮะ ดูไข่ดิ
ออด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 เลยครับ
เดี๋ยวไปชมแต้มต่อไปครับผม สายเหม็น
มัน ครับวันนี้ก็มาเช็คหมายนะครับ ได้ปลากี่ตัว3ตัวแล้วครับ กดเหลืองนะครับ กดเหลืองกดหม้อนะครับคือปลากดชนิดเดียวกันนะครับใช่ปะใช่ดิ
จริง กดหม้อ
กดหม้อกดเหลืองก็เหมือนกันแหละ
ตีหม้อ
<laughs> ใครนะ <laughs>
ครับ ตีไป แป๊บเดียวนะไม่ถึง1 นาทีเนี่ย มาแล้วจ้า พี่น้อง
กดครับผมอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
ดูครับ
อย่าหล่นใส่หลังตีนนะครับ
กดยั่วๆครับผม
กดเหลืองกดเหลืองแต้ม 3แต้ม4แล้วครับผม
กดเหลือง
กลางคืนจะเด็ดกว่านี้อีกนะ
เนาะ
รอตามชมคลิปไปเรื่อยๆครับผม ดูไซส์ดิ ไซโลเดี๋ยวตามมาครับผมไซโล
ออดออดออด ลองตกปลาแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะครับกระตุ่มน้ำแล้วก็ลองหย่อน ส่วนคันเบ็ดของเราก็ง่ายๆครับ ต้นไม้ลาบเนี่ยครับ หาไหม อย่าให้คันเบ็ดเป็นนะคันเบ็ดแพง
พองูนะ
โดน <laughs> ติด โดนแล้วครับผมน้องฟิล์มโดนแล้วครับปรากฏอีกตัวหนึ่งยามเย็นนะครับอากาศดีมาก
ไม่แถไปนู่นวะ เฮ้ย
นี่โดนปะ
เฮ้ยโดดหลังใครมาวะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นคันบน
มาแล้วครับ
นี่ครับ
มืดๆเริ่มมีอาการแล้วนะ
ใช่ครับเริ่มมีอาการแล้วครับผม
สาย2สาย3ครับผม
สองโล
หาอีก10 กว่าขีด
เริ่มเย็นเริ่มกิ้งกังกิ้งกังนะครับ เริ่มเย็นเริ่มกิ้งกังกิ้งกังดีนะครับตอนนี้ แล้วก็ย้ายหมายมาแล้วนะครับ
หมายใหม่
หมายใหม่ครับอันนี้นะฟิล์มเปียกนะครับก็เลยเปลี่ยนเสื้อนะครับ วันนี้ น้าฟิล์มครับถ่ายให้หน่อย
นี่ตัวที่6แล้วครับผม
นี่ครับ
ย้ายหมายใหม่จากเมื่อเช้านี้ครับผมนี่ก็บ่ายๆแล้ว
นี่ครับ โอ้ไซส์สวยครับไซส์ใหญ่ไข่เต็มท้อง
โอ้ ไข่เต็มท้องเลยครับนะ
ครับนี่ผมเปลี่ยนเสื้อมันเปียกลุยน้ำกันมาครับเนี่ยเปียกหมดสองคนเลย
ดูผมดิ
โอเคครับชมตัวต่อไปครับผม
ชมตัวต่อไปครับ
นี่ครับอันนี้เราก็รอกัน
ว่าไหม
อันนี้เรารอ <laughs> นอนรอครับตัวนี้แต่ตัวใหญ่
โอ้โหอ้วนมากอะเนี่ย
ตัวนี้อ้วนมากเลยครับ
ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ดูยังไง
โอ้โหตัวผู้เอ้ยตัวเมียครับตัวเมียตัวเมีย
ตัวที่7ที่8ได้ไหมครับ
ดูครับผม ยังใหญ่เลยตัวเนี้ย โอ้โหใหญ่มากเลยครับผม
โอเคครับผมช
ตัวที่7ตัวที่8แล้ว
มตัวต่อไปครับ ครับรถฟิล์มโดนแล้วครับตอนเย็น
นี่ครับผม แต้มที่8ที่9แล้วครับผม ตัวงามเขาแล้วนะ
เห็นไหมตัวสวยตัวสวย
ประมาณทุ่มนะครับ
ไข่นะ นะฮะ คลองเล็กๆเนี่ยครับคลองสูบน้ำนะครับผม
ครับผม ตัวงามครับผม
สวยครับ นี่ครับ
ประมาณทุ่มแล้วตอนเนี้ย
เนาะ
ฟ้าไม่มืดครับ
ใช่ครับไฟไม่มืดสวยอยู่ครับ
โอ้โหอ้วนมากครับตัวนี้
ไข่แน่นท้องเลยครับดู
โอ้โหป่องๆเลยครับผม
ปองปองปองชมตัว
เล่นโดนแล้วครับผม มาอีกแล้วครับ กดจ้ากดพี่น้องท่านผู้ชมทุกคน มาแล้วครับผม
นี่ครับมาพร้อมกองควันไฟเลยนะครับ สวยงามสวยงามครับปรากฏ
สวยๆครับผม
โอเคครับชมตัวต่อไปครับพี่น้อง
ติดอะไรเนี่ย
อุ้ยสองตัวเหรอ เนื้อกินเมื่อกี้ ครับเอาฟิล์มโดนอีกแล้วครับ โดนต่อเนื่องเลยครับนะ ชมปลาหน่อยครับโอ้ยหลุดพอดีเลยหลุดพอดีเลยครับ
โอ้หลุดพอดีเลยนะ ให้ชมตัว นี่ครับผม
นี่ครับตัวสวย
ไม้เรื่อยไม้เรื่อยนะแต้มไม้เรื่อยปลาขึ้นไม้เรื่อยครับผม
ๆมาเรื่อยครับ ไข่เต็มท้องเลยครับนะดูหูดู นะครับ ปลากดเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ยังกินห่างๆอยู่ครับผม ไม่ได้กินต่อเนื่องนะครับไม่ได้กินถี่ๆนะครับ อันนี้เงียบไปแล้วครับ ยอดเลยครับนะยุงโคตรเยอะเลยครับ แต่ก็มันครับปลากดกินเรื่อยนะครับ นี่มันจะเอาไปไม่เอา
ติดต่ออยู่ครับผมคันนี้
เอาดูนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะ
นี่ดูปลายคันครับดูปลายคันครับ ที่สองใจ
ที่ฝังใจอยู่ครับให้มันดึงไปเลยครับให้เบ็ดออกไปเลยครับนะ ใช่กินอยู่แล้วนะ ไม่กินขาอยู่นะ
เนาะ เนี่ยจังหวะเนี้ยล้างปุ๊บอยู่ไหม
ไม่อยู่ ทำไมหมุนไม่ได้อะ
หมุนได้ดิเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาคันนะเอามาคันนี้มา โดนแล้วอ่ะโดนแล้ว
หมุนไม่ได้วะ
มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว
แล้วครับน้องเอ้ย
โอ้โหตัวดีด้วย
ตัวสวยครับตัวนี้
คันถ้าตกน้ำเขาแล้วนะ
ถ้าตกน้ำทีนี้โดดจับทันครับ
มาแล้วไข่เน้นๆทั้งนั้นช่วงนี้
ไข่ ครับ ขาวเลยครับไข่นี่
เมื่อกี้จ้องคันนั้นหนึ่งอยู่ครับ
ไป
ไอ้จ้องคันยาวอยู่ครับผม
หาตัวต่อไปครับ ก็โดนนะครับ สิครับโดนอีกทีแล้วครับ โดนแล้วครับน้องฟิล์มโดนแล้วครับ นี
อ๋อผ่ม นี่ครับนะ
นี่ครับ
มีแต้มกับมาติดครับผม
ติดๆเลยครับ
ไอตีไปคู่ได้หรอคันเนี้ย
สวยงามสวยงามครับผม สวยสวยครับพี่น้อง โอเคครับ
กินคู่เลยครับผมอันหนึ่งโดนก่อนผมตาม
ตี
แต้มต่อไปครับ
ครับผม โดนอีกแล้วน้องฟิล์มโดนอีกแล้วโดนต่อเนื่องเลยครับ
ตัวมันน้อยเปล่าบางทีไม่ค่อยโดนนะฮะ
นี่ครับ
ดูตัวเลย
ตัวเริ่มน้อยลงน้อยลงนะครับตอนนี้
เวลาแล้วพวกเราก็เริ่มหมดลงหมดลงครับผม
ใช่ครับกะว่าขับ4 ทุ่มนะครับวันนี้ โอเค
จะพุ่งแล้วครับ หมดลูกสายด้วย มาแล้วนะ
ครับโหนี่ผอมตัวผู้
โอ้มาเรื่อยๆมาเรื่อย
นี่ครับพี่น้อง
ๆดีกว่าตอนบ่ายๆหน่อยครับผม
ครับ
เริ่มมาเรื่อยๆครับผม
มาเรื่อยๆครับ โอเคโอเคชมตัวต่อไปครับผม
ครับผม
ครับ
มาอีกแล้วครับนะ
นี่โอ้โหมาพร้อมควันครับพี่น้อง
โอ้โหทำ <laughs>
โอ้สวยแล้วครับ
มาเรื่อยครับผมมีแต้มมาเรื่อยครับผม
ครับตอนนี้กินถี่แล้วครับผมคืนนี้
มันครับผม
มันครับผม นี่ครับช่วยกด ซับข้างล่างเลยครับกดติดตามข้างล่างให้หน่อยนะครับผม
อย่าเพิ่งรีบกดออกไปไหนครับจะมีแต้มต่อไปเรื่อยๆครับผมนะ
ครับ จะเป็น กีฬาตกปลาครับผมนั่งตกปลาหาอยู่หากินแบบชาวบ้านนะครับพี่น้อง ใช่ นี่ครับมาแล้วครับน้องฟิล์มมาแล้วโอ้โหกดไซส์ใหญ่ครับ
นี่อมไปเลยครับนะ
โอ้ขาวจั๊วะเลย
วันนี้
นะฮะ
ก็เริ่มมืดๆเริ่มมีสัญญาณที่ดีครับผมปรากฏเหมือนเริ่มเข้าเนาะ
ครับ ใช่
มันเริ่มกินถี่ขึ้นกว่าเดิมครับผม เริ่มมีตัวเข้าเรื่อยๆแบบไม่เหงาอะ เดี๋ยวชมแต้มต่อไปครับผม
โอเคครับ ครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับ1แองเกอร์ด้วยนะครับผมกดไลค์กด Subscribe
ตกปลากลางคืนก็ต้อง save ตัวเองนะครับยุงมันเยอะมากไม่เชื่อดูยุงครับผม
นี่ฮะ ยุงโคตรเยอะเลยครับ
ไม่ใช่แมลงนะครับยุงทั้งนั้นนะครับ
ยุงทางนั้นเลยครับ
มาชมแต้มต่อไปครับ
ครับโดนต่อเนื่องเลยครับผม
อันหนึ่งโดนแล้วครับ เมื่อกี้นะฟิล์มเมื่อกี้ผมโดนไปตวงหนึ่งตามมาเลย
นี่ฮะตามมาติดๆครับ
มาแล้วนะ
นี่
มันคืนนี้ปลาเข้าครับผม
มันๆครับมันๆครับวันนี้
ส่องไฟมางี้แสงจ้า ผม
เดี๋ยวมันมาเลยครับ
สวยครับนะ
สวยๆสวยๆ สวยครับเก็บครับผม
เดี๋ยวไปตามชมแต้มต่อไปครับผม
โอเคครับ โดนแล้วครับนะ คันสองคันดีกว่า คันสองคันคันล่างคันล่างคันล่าง เองยกคันนั้นแหละ คันนี้เองยกคันนี้
เดี๋ยวยกมานี่เลยยกขึ้นมาเลย นั่นแหละ
แหยง
เหยียงไว้ก่อน เหยียงโกนอยู่ตรงนี้
แหยงควรนะครับนะ นี่ครับขยงครับ ชูชีอร่อยมากครับแบบนี้ นะครับชมตัวต่อไปครับ
นี่เนี่ยดูนี่ลุกด้วยลุกด้วย ล้างก่อน
ไม่มีใครหัวนี่หว่า
เดี๋ยว หนึ่งโดนแล้วครับผม ยกครับผม
โอ้โหย
โอ้ยหลุดเลยพี่น้อง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวดูตัวใหม่ครับผม
ตัวใหม่นะครับ สองนี้โจรโดนทางไหน
โดน
กดน้อยว่ะ
ขยง อ๋อขยงเข้าขยงจะมาก่อนปรากฏ มาตามกันนะทุกทีขยงจะไม่มีกินใช่ไหม มาแล้วครับนะขยงข้างลาย
นี่ครับปรากฏว่ะ
ขยง
ปรากฏ
ขยง นะอ๋อกดน้อยกดนะ
กดน้อยครับเอ้ยขยงลาย
เหมือนนะ
ขยงว่ะ
ขยงครับผม
นี่ครับ ปลาเล็กกวนนะครับตอนนี้เก็บหมดนะครับโอเคครับผม
ยุงก็เยอะยุงก็เยอะใช่ในกล้องนี่จะเห็นเลยครับยุงทางนั้นที่บินอยู่เนี่ย
เยอะมาก นี่ครับกินคันใกล้เลยครับตัวนี้กินข้างหน้าเลยครับนะ โอ้โหอดออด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  เหลืองครับผมเหลือง นี่ครับโดนอีกแล้วครับน้องฟิล์มโดนอีกแล้ว
เดี๋ยวหมดแล้ว เมื่อกี้ก็จะมาตรงนี้ นี่ครับนะ ปิดไฟก่อนเดี๋ยวแสงเข้ากล้องมองไม่เห็นตัวปลา นี่ครับผมตัวผู้ครับผมยาวเบ้ยเลยตัวนี้
โอ้
แต่มาเรื่อยๆครับนะ
สายสวยอยู่นะครับ
แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
ตอนนี้รวมๆกันแล้วก็ได้เกือบ10 โล
โอ้10 โลครับอย่างน้อย10 โลแล้วนะ
นะฮะใช่
ลองมาชั่งดู
ครับครับ
ชมแต้มต่อไปครับ
นี่ครับโดนอีกแล้วครับน้องฟิล์มโดนอีกแล้ว นี่ครับ กดน้อยนะครับแล้วก็โอ้กินไฟกินเลยครับ
ไปทางแกงครับนะ
สวยๆสวยๆเลยครับนะครับ อย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนนะครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้กับหนึ่งแองเกอร์ด้วยครับผม หาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับมาตกปลากดนะครับตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วครับ โอเคครับสู้ทนสู้ยุงนะครับน้ำค้าง ก็ลงหนักจัดเลยครับแล้วโหแต่ยุงก็พึ่งเลยครับ โอเค ลุยไปตามกันนะครับ มาตามกัน ลุยไปยันจบคลิปเลยนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูปลานะครับปลาฟิล์ม นี่ฮะไซส์ สวยสวยครับ โอเคครับชมตัวต่อไปครับ ครับ โดนอีกแล้ว ยุงก็กัดนะครับปลาก็กินนะครับตอนนี้ สวย
นี่ครับผม หมายเลยครับผม ไม่ใช่หมอกนะครับแต่เป็นควัน
ควันละยุงนะครับ
จบเดินต่อไปครับแล้วนะ เฮ้ยความนี้ มาเรื่อยนะหนึ่งมาเรื่อย หนึ่งเดี๋ยวนี้หนึ่งเดินมา หนึ่งเดินมาเดินมาหนึ่งเดินมาตรงนี้ หนึ่งหนึ่งรีบคว้าหนึ่งยกมาเลยยกเลยหนึ่งยกเลย
ครับ
หนึ่งไม่โดนอีกแล้วครับผม
ดูแล้ว ครับสวยๆเลยครับพี่น้อง จุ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 สุดยอดสุดยอด เก็บเลยครับ ชมตัวต่อไปนะครับผม
เวลาเราจะกลับนี่กินเอากินเอาเนาะ
ใช่ เอากินเอาเลย
เหยื่อแล้วก็ใช้เหยื่อหมักทั่วไปครับผมหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลย เหยื่อหมักลุงโอ ใครมีเหยื่อเด็ดส่งให้ทดลองได้ครับผม
กินมะ ครับฟิล์มโดนแล้วโอ้โหไซส์ใหญ่ตัวนี้ใหญ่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  ไหนครับปิดไฟ โอ้โหไซส์ใหญ่เลยครับตัวนี้
นี่ครับนะตัวกำลังสวยครับผม
สวยสวยสวย
ตัวกำลังสวยครับเดี๋ยวไปชมแต้มต่อไปครับผมมีแต้มไปเรื่อยมีแต้มไปเรื่อย
โอ้โห ดูต้มยำอะอร่อยไม่กว่าครับนะทุกท่าน ต้มยำสวยงามครับผม
เดี๋ยวตัวนี้เอาไปปิ้งนะครับปิ้งต้มยำก็ได้ครับผมจะจำตัวได้ไหมไม่รู้นะตัวเนี้ย
<laughs> ต่อเนื่องเลยครับเมื่อกี้3ตัวติดแล้วครับผม
ขยงธงครับผม ใช่ปะ
เห็นไหมขยงธงไหม
ไม่ใช่ขยงขยง
ใช่ขยงขยงครับนี่ขยงตัวสวยครับตัว2นิ้วเลยครับพี่น้อง
คืน นี้ปลาน่าจะเข้าครับผมขยงก็มา
โอเคโอเคชมตัวต่อไปครับ มีฟิล์มโดนอีกแล้วครับ ปรากฏกินจะจัดเลยครับตอนนี้
เอาแล้วครับผมนะ
นี่แน่ หมายปรากฏนะครับ สวยๆไปชมครับว่ามีไซส์ใหญ่หรือเปล่านะครับค่ำคืนนี้ อาจจะมีไซส์ใหญ่นะครับเพราะว่าโดนดึงไปแล้วครับ
ใครมาใช้ของ
โอเคครับนานะครับ ก็ยังไงก็ ฝากรบกวนนะทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามนะครับกด ไลค์ให้กับช่องหนึ่งแองเกอร์ นะครับเดี๋ยวถ้าใครชอบยังไงให้ผมไปตกปลาที่ไหนยังไงนะครับช่วยคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยครับว่า ชอบแนวไหนยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาผลงานให้กับ นาๆ ทุกท่านเลยนะครับจะ พยายามทำ ผลงานให้นาๆดูได้ชมกัน ช่วงโควิดนะครับติดตัวอยู่บ้านนะครับก็ดูแลรักษา ร่างกายรักษาเงินในกระเป๋าด้วย เพราะว่าจนกันทุกคนนะครับช่วงนี้